สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ำคืนวันที่ 30 นะครับ ว้าววันนี้นะครับ วันนี้ก็ หวยก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ หวยฮานอยวันนี้ก็เข้าอีกแล้วนะครับมาดูว่าเข้ายังไงอะไรยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมหวยนะวันนี้นะ วันนี้ผมก็ได้ลงคลิปว่าผมไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุมาแล้วนะครับ ไปบริจาคข้าวสารเนาะ ไปบริจาคข้าวสารที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ปัจจัยที่ท่านร่วมบริจาคมานะครับ ก็เราได้ไปที่วัดพระบาทน้ำพุเรียบร้อยนะครับ ไป ร่วมทำบุญนะครับ กับ เอาข้าวสารไป แล้วมีโอกาสได้ไปเจอหลวงพ่อด้วยนะหลวงพ่อท่านยังแข็งแรงก็โอเคนะครับ มีโอกาสได้รับพร นะครับ ก็ไปกระซิบข้างหูว่าเนี่ย มีสมาชิกหวยเด็ดสองศรีแล้วก็ โจ้สองศรีนะครับ ร่วมกันบริจาคมา โดยมีผมเป็นศูนย์กลางนะ ผมเป็นคนเชื่อมโยงให้ทุกคนนะครับ มาได้รับบุญในครั้งนี้เนาะ ท่านก็ กล่าวขอบคุณนะครับ อนุโมทนาบุญแล้วก็ให้พรมานะครับ แล้วก็ได้รับพรมานะครับ ก็ได้เหรียญมาไม่กี่เหรียญนะครับ เหรียญ 2-3 เหรียญเองเหรียญหลวงพ่อนะครับ ใครที่ คอมเมนต์ดีกว่าใครคอมเมนต์อย่าดีๆ หรือว่าใครคอมเมนต์ หวยลาววันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้หวยลาวจะออกนะครับคอมเมนต์มาว่าหวยลาวจะออกอะไร แล้วถ้าเกิดหวยลาวออกอะไร เดี๋ยวผมส่งพระไปให้นะครับใครทายผลถูกนะ ผมก็จะส่งพระองค์นั้นไปให้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ร่วมๆกันช่วยๆกันเนาะ มาดูหวยฮานอยวันนี้ดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับโจ้สองศรี ไม่สนับสนุนให้สมาชิกทุกท่านเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนให้เล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับมาดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะนี่ครับ มาดูฮานอยแรกฮานอยพิเศษนะครับฮานอยและมาสรุปของวันนี้ก่อนนะฮานอยพิเศษวันนี้นะครับ ออกไปที่588นะครับ แล้วก็75นะครับเป็นเลขหามนะครับ ผิดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ นี่ไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มี8เลยมี6ตัวเดียวนะครับ ผิดเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับฮานอยปกติ ฮานอยปกติหวยออกไปที่553นะครับ แล้วก็65นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็แอดมินไม่ชอบเลข0นะครับ ก็เลยให้ไป5335ก็เข้าไปที่เลข5335นะครับ แล้วก็เลข3นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ผมก็ไปบอกในกลุ่มนะ ผมไปทำบุญมาวันนี้ผมก็ไปเปลี่ยนจากเลข3เป็นเลข0ก็เลยไปให้05 06 07นะครับ แต่ว่าก็ยังมีทุกบางคนนะครับ บางคนที่เขายังซื้อตาม ตามของผมที่ผมยึดที่ผมให้ไปนะครับก็ยังถูก5335นะครับก็ยินดีกับคนที่ถูกไปนะครับก็แต่ฮานอยปกติส่วนตัวแอดก็ไม่ได้ซื้อนะแอดไปซื้อศูนย์นะครับก็เลยเสียดายเลยแหละ นะครับเสียดายนิ่ง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาได้คืน VIP นะครับมาดู VIP นะครับนี่ครับอันนี้ฮานอยปกติถือว่าเข้านะ ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP วันนี้ ออกไปที่331นี่ครับนี่ครับแล้วก็84นี่ครับนี่ครับ ผมก็ไปเปลี่ยนในกลุ่มอีกแล้วเปลี่ยนให้ไปเล่นศูนย์นะแต่มาชิกทุกคนก็ยังเล่นตัวเดิมที่ผมให้ครับก็เป็น84ตัวนี้ครับเข้าไปที่84อีกนะครับที่ผมให้ไปนะครับ ก็ยินดีกับ หลายๆคนนะครับที่ถูกหวยนะครับหลายๆคนที่ถูกหวยบอกว่าตอนนี้ระวังไปหลักร้อยหลักอะไรนะนี่ครับ ก็แม่ ก็ยังเดินดีเนาะสูตรนี้ผม ให้ไปนะครับก็ยังถือว่าโอเคเลยครับ สมาชิกในกลุ่มหลายๆคนนะครับก็ถูกกันเยอะแยะเลยนะครับก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวผมท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้ ID Line แล้วก็ ให้ QR code เนาะลองสแกนเข้ามาใครอยากเข้ากลุ่มเนาะ มาดูครับทีนี้ มาดู วันนี้ดีกว่ามาดูวันนี้ลืมบอกไปวันนี้เข้า11งวดแล้วนะ นี่คืองวดที่11นะ11งวดติดนะครับ เราไม่เคยมาไกลถึงนี่เลยนะ11งวดติดนะครับโอ้โหยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับทีนี้มาดู งวดนี้กัน เดี๋ยวผมหาอะไรมาลองก่อน มาดูงวดวันนี้กันนี่ครับ กระดาษรียูสเหมือนเดิมครับผม <laughs> นะครับมาวันนี้เขียนดีๆหน่อยเขียนดีๆหน่อยนะครับวันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยหวยลาวได้ไหม หวยฮานอยแล้วกันหวยลาวแล้วกันนะหวยลาว บวกหวย ฮานอย 3 นอยโอเคนะเขียนอย่างนี้โอเคเนาะ วันที่31นี่ครับรวยแน่นอน31/5นะครับเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ วันที่ทุกคนรอคอยครับเงินเดือนออกครับผม ช่องโจสองสีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ทีนี้มาดูกันครับมาดูว่าหลักการคำนวณเราจะคำนวณยังไงนะครับวันนี้ช่องโจ้สองสีอยู่นะ นี่ครับมาดู3หน่อยอย่างที่ผมบอกนะครับมาดูหวยลาวก่อนนะครับผมกลัวทุกคนได้ฮานอยแล้วจะไม่อยู่นะมาดูลาวก่อนเลยนะครับ สูตรลาว3ตัวตรงนะสูตรลาว3ตัวตรงผมตัดเล่น2ตัว3ตัวอะไรให้หมดเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดู สูตรลาวเนี่ย เดี๋ยวทุกคนไปคำนวณย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนิดนึงเพราะว่าเวลาเราจำกัดเนาะเอาสูตรลาวนะครับสูตรผมก็จะเขียนสูตรให้เลยนะครับสูตรง่ายๆครับ นี่ครับ ใช้หลัก10ล่าง บวก10ล่าง นี่ครับ ได้ค่ามาเท่าไหร่นำค่าไปบวกกับ1บวก1บวก4บวก2แล้วก็บวก1นี่ครับ นี่ครับ ผลรางวัลนะครับผลรางวัลหวยน่าจะออกน่าจะเป็นเลข9นะ10ล่างล่างน่าจะเป็นเลข98นะครับล่างนะ ใช่ไหม98ใช่ไหมครับ หวยลาวเดี๋ยวผมดูอ่ะ ผมขอ search อินเทอร์เน็ตแป๊บนึงนะ ผลหวยลาวนะครับ ผล หวย ลาว6ตัวออก98 98 99นะครับก็2ตัวล่างของตัวล่างก็คือเลข9นะครับเลข99ใช่ไหม เลข9นะครับใช่ไหม10ล่างก็คือ9899นะครับ9899นี่ครับ2ตัวล่างคือตัวนี้ถูกไหมครับ ก็จะนำเลข9มาคำนวณนะครับเลข9นะถูกไหม10ล่างก็ตามตัวเลย9บวกด้วย10ล่างอีกตัวหนึ่งก็คือ9ได้เท่ากับ18นะครับ นำ8ไปบวก1ได้เท่าไหร่ครับ8บวก1ได้เท่ากับ9เอา9ไปบวก1ก็ได้เท่ากับ10 10ไปบวก4เอามาเป็นเลขบวกเฉยเลยคนละไม่บวกนะไม่บวกนะ9 0 0ไปบวก4ก็ได้4 4ไปบวก2ก็ได้เลข6 6ไปบวก1ก็ได้เป็นเลข7นะครับก็จะได้ชุด3ตัวมาก็คือเลข9 0 4 6 7นะครับ ใน5ตัวนี้นะครับใน5ตัวนี้3ตัวตรงมาแน่นอนมาแล้ว3งวดติดนะครับมาแล้ว3งวดติดทีนี้ผมจะมาจับคู่ให้นะครับ เอาความน่าจะเป็นแล้วผมก็จะตัดออกเนาะ ตัวที่ผมชอบนะ ที่มันไปชนกันหลายๆกันเอา9นี่เอา9นี่หลบไปเลยเพราะว่า9มันออกไปแล้วนะถ้ามันหลบไปแล้วผมก็จะจับคู่ก่อน ก็จะเป็น 4 6 7ตามตัวเลย4 6 7อะไรอีกอะ4 4 6 7 4 6 9แล้วกันอะ4 7 9อะเนี่ยตามตัวมัน คิดว่าศูนย์จะมาไหมครับศูนย์ เดี๋ยวดูตัวหลับตัวดับก่อนนะ9 10 10ปุ๊บดับ9นะ9ดับ9ดับ9เอาใหม่เอาใหม่ผมเอาใหม่เอาใหม่อะไรที่ติด9ผมเอาออกหมดเลยนะ ไม่ใช่ออก9ละเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ติด9ผมไม่เอานะเอาถ้าตัด9ออกไปมันก็จะเหลือแค่4ตัวนะถ้า4ตัวจะง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็น4 0 4 6 0 4 7 0 6 7 0 6 7อะไรอีกอะ4 6 7หมดยัง ประมาณนี้ครับ3ตัวตรงที่น่าเล่นนะ ที่น่าเล่นจริงๆที่น่าเล่นน่าเล่นเลยแหละ ส่วนตัวผมชอบเลยแหละครับนี่ครับตัดเล่น2ตัวครับตัดเล่น2ตัวก็จะได้เป็น04 06 07 46 47แล้วก็67กลับด้วยนะ6ตัวครับ6ตัวเน้นๆนะครับบนล่าง6ตัวนี้ บนล่างหรือเปล่านะบนอย่างเดียวดิบนอย่างเดียว3ตัวบนเนี่ยครับ6ตัวบนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนสรุปวิธีซื้อให้แล้วกันนะครับนี่ครับล่างนะครับ ล่างของหวยลาวนะผมลงทีละคลิปดีกว่านะวันนี้น่าจะเยอะแล้วนะครับผมลงหวยลาวแบบนี้ดีกว่า นะ นำไปเขียนนะครับก็จะได้นี่ครับบน ลาว พัฒนา 31/5/64 หวยลาวนะครับหวยลาวนะครับนี่ครับ ลาวก็จะได้0 4 6 0 4 7 0 6 7 4 6 7นี่ครับ ใส่ราคาเอาเด้อ นี่ครับ04 06 07 46 47 67นี่ครับ เห็นไหมนี่ตามนี้เลย นี่ครับ บนอย่างเดียวนะครับ ซื้อแต่บนพอละล่างไม่ต้องเดี๋ยวรวยนะครับแค่นี้เลย นะครับนี่ครับ เซ็นกำกับด้วย โจ้ สอง สี นี่ครับ 31/5/64นี่ครับ หาทุนครับหาทุนไปแทงหวยไทยครับนี่ครับ หวยลาวครับนี่ครับ ลาวพัฒนาพรุ่งนี้ครับใส่เลยครับ โอเคนะทุกคนจดเรียบร้อยนะครับทีนี้ว่าจะไม่นี่แล้วนะใส่หวยฮานอยต่อเลยดีกว่าผมขออนุญาต นะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยาวนิดนึงนะคลิปนี้ขอยาวนิดนึงนะยาวหน่อยๆนะไม่ ถือว่าหน่อยปะ นะครับถือว่าหน่อยอยู่นะ ทีนี้มาคำนวณฮานอยต่อเลยนะครับฮานอย ผมตรงนี้แล้วกันนะ พิเศษนะครับ นอย 31/5/64นะครับนี่ครับ นอยนะครับนอยพิเศษนะครับผมไปเร็วนิดนึงนะผมไปเร็วเลยแหละ วันที่30 5 8 8นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่12หรือเปล่านะครับต้องมาดูกันครับนี่ครับชุดเด่น แล้วก็ชุดรอง ชุดเด่นนะครับก็จะได้เลข2ชุดรองก็ได้เลข3นะครับนี่ครับ มาดูกันว่าจะออกไหม ต้องมาแล้วแหละ VIP เราหลุดไปเยอะแล้วนะครับก็จะมาเลขพิเศษโทษทีพิเศษหลุดไปเยอะแล้วครับก็จะมาเลขเจาะของเรานะครับเลขเจาะก็จะกลับมาเลขต่ำแล้วครับ2 1 2 2 2 3 2 4 2 5แล้วก็2 6นี่ครับ จัดได้เลยนะจัดได้เลยนะฮานอย พิเศษพรุ่งนี้นะครับ ลุ้นฮานอยเสร็จลุ้นลาวต่อนะครับส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับก็หวยออกไปที่ เลขหามเหมือนเดิมนะครับ533นะครับแล้วก็65นี่ครับ ตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นนะครับก็จะได้เลข1ตัวรองก็จะได้เลข8นะครับนี่ครับเลข1ที่ผมชอบมาแล้ว นี่ครับ ตัวเจาะครับผม ตัวเจาะนะครับก็จะได้เป็นเลขเดี๋ยวก่อนขอคำนวณดูก่อน53 57 53 57 15 16 17 18 19แล้วก็10ครับนี่ครับ ตัวรองนะเอ้ยตัวเจาะนะ นี่ครับ ส่วนฮานอยสุดท้ายฮานอย VIP นะครับ VIP นะครับ VIP นะครับหวยออกไปที่331เลขหามเหมือนเดิมครับ331แล้วก็84ตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ก็จะได้เลข1ครับแล้วก็เลข5นี่ครับ มันจะมาอีกไหมเนี่ย5เนี่ย ตัวเจาะครับ ตัวเจาะ15 16 17 18 19แล้วก็14นี่ครับ ได้ครบเรียบร้อยนะครับวันนี้ครบเรียบร้อยครบเรียบร้อย ครบเรียบร้อยนะครับตัวชอบเรียบร้อยนะครับ จัดตัวเด่นทั้งนั้นวันนี้นะครับฮานอยนะครับนี่ครับนอยครับวันนี้นอยนอยนอยนี่นอยนี่นอยนอยนี่นอยนี่นอยนอยนี่นอยนี่นอยนอย นะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์นี่เลย add ไลน์นี่เลย JOE เอาใหม่โอ้ยเขียนยังไงเนี่ย โทษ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 เอาใหม่ไม่สวยเลย JOESONGSREE นะครับนี่ครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมทิ้ง QR code ให้เนาะ โอเคเดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมันดึกแล้ววันนี้นะครับอย่าลืมนะครับลาววันนี้ผมตั้งใจทำลาวมากเลยนะปาไป10กว่านาทีวันนี้ผมตั้งใจทำลาวจริงๆนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับบางคนดูอย่างเดียวยังไม่กด ติดตามกันเลยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มแอดมาเลยนี่ครับ ส่วนใครที่อยากรวยอยากรวยจริงๆนะครับดูใต้คอมเมนต์นี้เลยใต้คอมเมนต์นะจะมีลิงก์ให้กดไปสมัครอยู่นะครับก็ใครอยากรวยก็กดใต้ลิงก์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะวันนี้อิ่มบุญนะครับเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ บ๊ายบาย